สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับหญิงนะคะ แล้วก็
กล้องนะครับและร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองเอาอีกเช่นเคยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราพามาดูรถอีกคันหนึ่งนะที่ต้องบอกว่าสวยมากๆนะคะ ก็คือเป็น Toyota Camry นั่นเอง
ใช่ครับ
ค่ะ คันนี้
คันนี้
เป็น
เป็น <laughs> พูดเหมือนกันเลย
<laughs> พูดซ้ำกันนะ
<laughs> นะครับ
อ่ะเป็นปีเป็นเครื่องยนต์ก่อน
นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ
ค่ะ
เอ่อ Camry สองจุดห้า Premium นะครับคันนี้ได้ปี
Premium
สองพันยี่สิบสี่ เลย
ใช่
นะครับ
ปีใหม่มากๆ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์แค่
ปีใหม่มาก
สองหมื่น กิโล
ใช่ครับ
สองหมื่น กว่าโลนะคะ กับรถสีขาว
อืม
ซึ่งต้องเพิ่มเงินตอนออกป้ายแดงด้วย
อืม
วันนี้มาพร้อมกับราคาดีเกินต้านแน่นอน <laughs> รอฟังเลยนะคะงั้นก็ก่อนที่คลิปนี้ขออนุญาตเป็นแจ้งราคาตอนหลังเนาะ
ถูกต้องครับ รอฟังราคากันได้เลย นะครับ เดี๋ยว ได้
เดี๋ยวจะขออนุญาตพาดูรถรอบคันก่อน เพราะว่าต้องบอกว่าเราอะไม่ค่อยได้นำ Toyota Camry เข้ามา
ใช่ครับ
หลังจากที่เราไม่ได้เอาเข้ามานานมากๆนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่นำเข้ามา
อือฮึ
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าหนีสภาพไม่ออก
ใช่แล้ว
ตอนที่ไปดูเฮียจัดมาเลย
ใช่ ราคาก็ดีเกินต้านแน่นอน
ใช
นะครับ
่ค่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มพาดูตัวรถกันก่อนเลยนะคะ เป็นสีขาว ซึ่งขาวตัวเนี้ยมันเป็นขาวแบบขาวมุกเนอะกล้องเนาะ
ใช่
เป็นขาวมุกนะคะ แล้วก็คือมันมีความด้วยความที่พอมันเป็นรถที่ติดสีเดิมจากโรงงานเนี่ย ต้องบอกเลยว่าสีเดิมจากโรงงานเนี่ยมันเป็นสีที่เขาอบผ่านกรรมวิธีที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมาจากของโรงงานอยู่แล้วนะคะ จะมีความคงทนของสีแล้วก็ความมันเงาของสีเนี่ยค่อนข้างมากกว่าสีที่เราไปทำอูสีด้านนอกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรถเนี่ยพอมันเป็นติดสีเดิมๆเนี่ยสีมันก็เลยยังดูแบบสดดูสวยนะคะ แล้วก็นี่เลยด้านหน้าเนี่ยถ้าเห็นในกล้องนะคะ ก็จะดูว่ามันมีเซ็นเซอร์ให้ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย แต่ว่าประโยชน์ของเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะต่างกันเนาะกล้องเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะด้านหลังเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์กะระยะ แต่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะ
ป้อง
เชื่อมกับตัวเรื่องของระบบความปลอดภัย
ใช่ เรดาร์ป้องกันการชนด้านหน้า
ใช
กะระยะด้านหน้า
่ ใช
แล้ว
่
คันนี้มี Cruise Control ด้วยไหมครับ
มีคือด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปพรีเมียมนะคะเครื่องยนต์
อืม ใช่ครับ
สองจุดห้า เนี่ยระบบความปลอดภัยเนี่ยเขาเลยให้มาแบบครบครันเลย
ใช่
นะคะ ส่วนล้ออัลลอยก่อนที่เราจะไปดูเพิ่มเติมเนาะล้ออัลลอยเนี่ยก็ให้เป็นสเปคเดิมโรงงานนะคะ เราไม่ได้มีการเปลี่ยนล้อแต่อย่างใดนะคะ เป็นสเปคเดิมเลย
ได้ยาง Bridgestone ด้วย
ได้ยาง Bridgestone โตโยต้าชอบนะโตโยต้าชอบให้ยางเป็นยาง Bridgestone เนาะ
ยางดีเลย
ยางดีนะคะใช้ซื้อไปก็คือใช้ได้หลายปีเลยนะ
นะครับ อืม
แล้วก็ด้านข้างสีขาวไม่มีริ้วรอยเนาะ
สวยมาก
ทั้งที่ตาจริงแล้วก็ในกล้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในกล้องสวยมากนะครับ
อ่ะ
คันนี้ได้ติดสีเดิมๆเลย
ใช่
นะ
ที่เราต้องแจ้งเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ เอฟ ซี ของเราส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัดนะคะ เราก็เลยจะพยายามให้ลูกค้าเนี่ยดูในส่วนของแต่ละจุดว่าตรงไหนมันเป็นยังไงอะไรยังไงพยายามจะซูมให้ดูรายละเอียดให้ชัดเจน
ใช่ครับ นะ
คันนี้เป็นรถเออเขาเรียกว่าเป็นรถไทยใหญ่แหละ ราคาเป็น
อืม
ล้านกว่านะคะ
ใช่ครับ
ราคาก็กระโดดขยับขึ้นเรื่อยๆแต่ละปี
อืม
คันนี้จำไม่ได้ว่าล้านห้าล้านหกนะคะล้านห้ากว่าล้านหกประมาณนี้เนาะคร่าวๆประมาณนะคะ
ร้านประมาณนั้นใช่ครับ
เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปอ่ะเดี๋ยวก่อนไปก่อนที่จะเข้าตัวรถ คันนี้มีจุดแจ้งเตือนมุมอับให้ด้วยนะคะ ถามว่ามีก็ได้ใช้อยู่
อือฮึ
สัญลักษณ์ตรงนี้ไม่แน่ว่ากล้องมันจะเห็นชัดไหมนะ ซึ่งตรงที่หญิงวงเนี่ย
อาเห็นอยู่ครับ
เวลาถ้ามีรถมาเขาจะเป็นสัญลักษณ์สีส้มๆขึ้น มีทางด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในห้องโดยสารกันค่ะทุกคน นี่เลยอ่าหรูหราด้วยเบาะหนังสีดำนะคะ ลายไม้เนี่ยเขาก็จะเป็นโทนดำเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าสีนี้ตอนที่เปิดตัวเขาเรียกอะไร แล้วมันจะมีความเรืองแสงของไฟด้านล่าง กล้องเห็นชัดไหม
เห็นครับ เห็นอยู่
อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นหนังนะคะ ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นผิวสัมผัสเป็นหนังเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นช่วงของลายไม้ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบเออวัสดุแบบดำเงานะคะดำเงาหมดเลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่มีริ้วรอยเลยทุกคน
อือฮึ
เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า แต่ว่าเบาะดูลักษณะเบาะก่อน คือเขาเป็นมีความเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แต่ว่าเขาตัดด้วยด้ายสีน้ำตาล ดูมีความเป็นแบบเขาเรียกอะไร
อืม
luxury เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็มีตัดตรงนี้เป็นหนังสีดำนะคะแล้วตัวเบาะเนี่ยเอาจริงๆอะนั่งสบาย
อือฮึ อืม
มันกระชับด้านข้างของของร่างเรานะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขามีปีกเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยดันเขาเรียกว่าไง มันจะรองรับในส่วนของตัวศีรษะเราค่อนข้างดีนะ
อือฮึ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่ง option กล้องน่าจะเห็นแล้วแหละ
อืม
เห็นยัง
เห็นแล้วครับ
<laughs> ทุกคนก็จะรู้ว่ารุ่นพรีเมียมมาพร้อมด้วยหลังคาสลูป
ใช่ครับ
ถ้าเป็นตัวเริ่มอะไรเงี้ย
ยังไม่มายังไม่มี
ไม่มานะคะ ตัวสลูปเนี่ยจะมาให้ในเรื่องของตัวที่เป็น option ของรุ่นท็อปนั่นเอง
ใช่ครับ
ซึ่งอ่าตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเราก็ยังไม่ได้ลองกด ตรงนี้เป็นแบบเม็ด แอล อี ดี เลยอะไฟข้างบน เนาะ
อืม
เนี่ย Open up คือ option มาแบบครบครันแล้วคือใหม่มากจริงๆ สัมผัสแรกที่เข้ามาในห้องโดยสารเมื่อกี้นี้นะ คือความรู้สึกแบบกลิ่นรถใหม่จริงๆทุกคน
ใหม่จริงครับ
ไม่มีกลิ่นอับ มันคือกลิ่นแบบกลิ่นวัสดุอะค่ะ กลิ่นวัสดุ กลิ่นหนังกลิ่นอะไรเงี้ย
อืม
เปิดประตูรถเข้ามาเมื่อกี้คือหอมมาก เอ้ย กล้องไม่เห็น เห็นไม่ทันแน่เลย เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะ มันจะมีคำว่า Camry วิ่ง
น่าจะเห็นไม่ทัน
เห็นไม่ทัน งั้นเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ชมพร้อมกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้หญิงดับเครื่องแล้วนะ เขาเตือนกุญแจนะคะ ลืมบอกว่ากุญแจมีให้ครบนะทุกคน กุญแจเป็นแบบนี้นะคะ มีครบสองชุดนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน ชอบชอบอันนี้ อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอสักครู่นี่ Camry เห็นไหมคะ นี่เขามีแบบตัวสีน้ำเงิน แล้วก็มาเป็นสีเทา ตอนนี้รถใช้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ แล้วก็เรื่องของตัวออปชันต่างๆ ก็มาให้ครบหมด บี เอส เอ็ม อะไรพวกนี้มาให้ครบหมดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของเออน้ำมันนะ นี่วัดรอบนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ มีตัวเกียร์ Paddle Shift มาให้แล้วด้วย ซ้ายขวาเลยนะคะ นี่แล้วก็ออปชันที่ก้องพูดเมื่อกี้นะ ก็คือเป็นเรื่องของเรดาร์ป้องกันการชน cruise control อะไรพวกนี้ก็คือมาให้ครบคัน
มาครบ นะครับ
ครบจริงๆ
นะ
Engine Start มาแล้วนะคะ เปิดฝาถังน้ำมัน ไฟออโต้ ระบบกันลื่นไถลมาครบหมดเลย
อือฮึ นะครับ
ก้องบอกตรงนี้นิดนึงหน้าจอ
นี่หน้าจอตรงนี้ขนาดใหญ่และนี่ข้างในนี่นะครับ
ค่ะ
จะ โอ๊ย กดไปแล้ว
จะให้ดูค่าเฉลี่ย
นะครับ ค่าเฉลี่ยของเขานะ เจ็ดจุดเจ็ด ลิตรต่อ ร้อย กิโลเมตรก็คร่าวๆประมาณ
ค่ะ
สิบสามสิบสี่ โลลิตร
สิบสามสิบสี่ โลลิตร
ใช่
ซึ่งถือว่าประหยัดอยู่
ประหยัดนะเครื่องยนต์
เนาะ
สองจุดห้า นะครับ
ค่ะ
ขับทางไกลประหยัดแน่นอน
ใช
นะครับและนี่พวกเอกสารอยู่ครบนะครับ
่ใช่ ค่ะ อยู่ครบ
คู่มือการใช้งานอยู่ครบ
ค่ะ
คันนี้นะ ยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งเหลืออยู่เลยนะครับถ้าซื้อสดนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ค่ะ
นะครับ ยันใช้ไปยาวๆจนสิ้นปีได้เลย
ใช่
นะครับก็
ซื้อสดใช้ต่อได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ขออนุญาตนะ ก็คือหญิงอะทำเป็นเบอร์ในส่วนของตัวตัวประกันไว้นะคะ
อืม
เพราะว่ามันเป็น
นะครับ
เอ่อข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ
ข้อมูลส่วนตัว
ก็
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวหลังไมค์มาได้
อืม
แต่ว่าแจ้งเลยว่าหมดเดือน
ใช่
สิบสอง
สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา
ยี่สิบเอ็ดอ่า ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา หกสิบแปด นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ อืม
ใช้ยาวๆไป
ยาว
พอหมดแล้วเราค่อยไปต่อ
นะครับ
แต่ว่าถ้าซื้อจากไฟแนนซ์ก็คือจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่ะ แล้วก็เรามาต่อกันที่บริเวณตรงนี้
อา
บริเวณนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ จริงๆหน้าจออ่ะมันมีอะไรมากกว่าตัวเมื่อกี้นะ
ใช่
แต่ว่าที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คืออยากให้รู้ว่ารุ่นนี้ไม่กินน้ำมันนะ
อืม
ไม่กินน้ำมันถือว่าประหยัดนะคะ
ไม่กิน ใช่ครับ
เนี่ยเขาก็จะมีมีแบบมาให้เราเลือกได้เมนูมีอะไรเงี้ย
อืม แน่นอนอืม
มีแอป พวกนี้ก็จะมีแบบเอ่อการตั้งค่าอะไรพวกเนี้ยเขามีคู่มือการใช้มาให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
มี ใช่ครับ อืม
อ่ะมาดูคอนโซลไม่มีริ้วรอยเลยทุกคน แล้วก็ตัวนี้มีในเรื่องของ
ที่ชาร์จ
ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย
ใช่ครับ
คอนโซลไม่มีรอยเลย อันนี้ไม่ใช่รอยนะ มันเป็นลายลายแบบลายไม้อะเขาเรียกลายอะไรก็ไม่รู้
อืม
แต่สวยดีไซน์ของ Toyota ต้องยอมรับเขาอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีในเรื่องของกระจกตัดแสงอัตโนมัติอะไรพวกนี้มาให้ครบหมดแล้วนะคะ แอร์แบ็กก็คือมาครบครบจริงๆ ครบทุกจุดนะคะ เบาะเบาะนั่งสบายมาก ชอบชอบ อืมเบรกมือไฟฟ้ามาครบ แล้วก็จริงๆเกียร์เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนเป็น Eco Mode Normal แล้วก็ Sport ได้นะคะ เราก็เลือกตามความถนัดการใช้งานเลย ที่ชาร์จไฟอะไรก็มีให้ครบนะคะ ก็เลือกตามถนัดได้เหมือนกันนะ แล้วก็เรื่องของแอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่า โตโยต้าไม่เคยทำให้ผิดหวัง
เย็นฉ่ำ
เย็นฉ่ำแน่นอน <laughs> เป็นรถที่ขายแล้วไม่เคยกังวลเลยว่าแอร์จะไม่เย็น
เย็นมากนะครับ ใช่
อ่ะแล้วก็ด้านในกว้างขวางเบาะตอนหลังก็นั่งสบายนะคะ ทัศนวิสัยไม่ทึบนะ
อือฮึ
นี่นั่งให้ดูพื้นที่กว้างขวางนะคะ แอร์มีตอนหลังให้มีที่ชาร์จไฟอะไรให้หมดนะ แล้วก็มันดูแบบมันดูโล่งมันดูโปร่งหมดทุกจุดนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ที่วางแขนเก็บได้อ่าลืมนี่รุ่นนี้มีที่
อา อ๋อ มีคาร์ซีต
ยึดคาร์ซีทให้นะคะ
ให้น้องๆนะครับ
ให้น้องๆยึดได้เลย มีที่วางแขนแล้วก็มีที่วางแก้ว แล้วก็ช่องนี้เป็นที่ล้วงล้วงไม่ทำอะไร
อ๋อ เพื่อไปเอาเอกสารสำคัญ
<laughs> เอกสารได้เราไม่ต้องลงจากรถ
นะครับ ใช่
หยิบได้หยิบได้ไว้ซ่อนไว้ซ่อนอ่ะครบคัน กว้างขวางฝ้าเพดานไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีรอยเจิม คันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลย แล้วก็ราคาถูกลงไปเยอะอยู่นะ เดี๋ยวรอติดตามชมกัน เราขอโชว์ด้านท้ายนิดนึง ด้านท้ายเขามีปลายท่อคู่มาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Camry มาให้แบบนี้เลยนะคะทุกคน ไฟก็จะเป็นเม็ด แอล อี ดี ให้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวโชว์ตอนหลังนิดนึง อ่า นี่ ตอนหลังคือกว้างมาก เอาจริง
อืม
ลงไปนอนได้
อืม
แต่กล้องนอนได้หรือเปล่าไม่รู้แต่พี่หญิงอะนอนได้
โห ไม่ได้ กว้างมากพี่หญิง
กว้างกว้างจริงๆ แล้วคือจะให้ดูว่าตัวเขาเรียกอะไร
พรมเออกำมะหยี่
กำมะหยี่ผ้าพรมหรืออะไรสักอย่างบริเวณเนี้ยคือสภาพดีมากๆทุกคนอ่ะแล้วก็เรามาดูนะคะ เครื่องมือแม่แรงตอนที่ออกป้ายแดงเนี่ยยังไม่เคยผ่านการใช้งานสภาพใหม่มากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็เท่านั้นยังไม่จบค่ะนี่เลย มียางอะไหล่มาให้นะ แล้วสติกเกอร์ตัวเนี้ยที่เขาติดมาก็ยังไม่ได้แกะออกนะคะ แล้วก็นี่รอยไม้กวาดเห็นไหม
แป๊บนึงครับ
เห็นไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นชัดไหมนะคะ
อ่ะ
ก็คือที่ให้ดูเนี่ยไม่ใช่อะไรคือจะให้ทุกคนดูว่ารถคันนี้ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำมานะคะ ไม่เคยมีโดนชนท้ายเห็นไหมเพราะว่ารอยยาแนว
อยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิมเลย แล้วก็สีข้างในเนี่ยเขาจะเป็นสีแบบเขาเรียกอะไรสีโลหะเนาะ
นะครับ อืมสีด้านๆนะครับ
เออเป็นสีด้านๆนะคะ ไม่ไม่เงา ถ้าเงาเนี่ยคิดไว้ได้เลยว่า
มีการทำสีมา
รถโดนมาแล้ว
รถโดนแน่นอน
ใหม่จริงคันนี้แล้วก็ราคาสุดคุ้มมากๆนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวขอพาชมรถให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยฟังราคาตอนหลังกันนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อ
อ่านี่เลย
นะครับ เดี๋ยวลองเปิดห้องเครื่องให้ดูนะ
มาเลยค่ะ
คันนี้นะครับ Camry สองจุดห้า Premium นะ มาในปีสองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
ได้โช้คไฟฟ้า เอ้ย ไม่ใช่โช้คไฟฟ้า
<laughs>
โช้คฝากระโปรงคู่หน้ามาให้แล้ว
โชคมาให้แล้ว
นะครับ เปิดง่ายนะเบามาก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิง คุณผู้ชายใช้ได้สะดวกสบายมาก
ใช
นะครับ
่
เครื่องยนต์เดินนิ่งเป็นสเต็ปเดียวนะ
ค่ะ
เมาส์โช้คใหม่กริบเลยนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ ตะเข็บเดิมนะ
หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดนะ ทุกคนถ้าอยู่ต่างจังหวัดถูกใจเนี่ย สามารถทำเรื่องออนไลน์ได้เลย เรามีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ
ใช่ครับ อืม
ถ่ายห้องเครื่องให้ดู
เครื่องยนต์เขาเดินนิ่งมากนะครับนี่เราอยู่ใกล้ๆนะ
ใช่
เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงเครื่องยนต์กันไหม
เครื่องใหม่ เพราะว่ารถมันยังใหม่อยู่อะแหละ
อืม ไม่จริง
เครื่องใหม่ เครื่องใหม่สีแต้มต่างๆอยู่ครบหมดนะคะ
อืมปี ใช่ครับ เนาะ
เครื่องใหม่จริงทุกคน เพราะว่ารถมันใหม่กริบขนาดนี้
อืม ใช่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้กล้องบอกราคาเลยดีกว่าเพราะว่าพี่หญิงว่า
ได้เลย นะครับ
เอฟ ซี หลายๆท่านใจรอแล้วแหละ
ทุกคนอยากทราบแล้วนะครับ
ใช
ว่า
่
รถคันนี้ราคาจะว้าวขนาดไหนนะ
ค่ะ
คันนี้นะป้ายแดงอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนประมาณล้านหก
ล้านห้าล้านหกคร่าวๆนะ
ล้านห้าล้านหก
ไม่เป๊ะนะคะ
นะครับ
แต่เรทราคาคร่าวๆอยู่ประมาณนี้
วันนี้ ไม่ถึงแล้วนะ ได้ในราคาพิเศษไปเลยนะครับ เพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ใช
ซื้อสด่กับเราไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนคร่าวๆก็ประมาณ
ค่ะ ใช่
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสูงสุด
ใช่
แปดสิบสี่ งวดนะครับ
ค่ะ แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่ง ถ้าซื้อสดนะคะทุกคน เอ่อ มีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย
อ๋อใช่ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครั่บ
ใช แล้วก็อยู่ที่ไหนก็จับจองเป็นเจ้าของคันนี้ได้ เรามีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศเลย
ใช่ ทั่วประเทศเลยนะครับโทรเข้ามา
ใช่โทร โทรหากล้องเลย
นะถ้าถ้าเบอร์กล้องนะครับ ศูนย์หกสอง หนึ่งสี่เก้า หกสามห้าเก้า นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ
ใช่หรือจะโทรอ่า
หรือว่าจะโทรหาพี่หญิง
โทรหาหญิงโทรหาพี่หญิงนะคะก็คือ
ตรงมุมด้านล่าง
ศูนย์แปดแปด แปดเก้าเจ็ด สี่แปดแปดแปด ก็คือเบอร์อยู่ข้างล่างหรือ
ใช่ครับ แล้วก็จะมี ไลน์แอด
ไลน์แอด ไลน์แอด ก็ทักมาได้เลย
ใช่ครับเนาะ
เราช่วยกันตอบอยู่สองคนนะคะ
ถูกต้องครับนะ
ก็
มีปัญหาเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์อยากปรึกษาโทรเข้ามาได้หรือว่าอยากจะจับจองซื้อเงินสด
ค่ะ โทรเข้ามาได้
คันนี้ล็อกรถไว้กลัวจะหลุดมือนะครับ
ค่ะ
เพราะรถสวยๆแบบนี้หายากมาก
ใช่
นานๆเฮียจะเอาเข้ามานะครับนะ
คันนี้คือเฮียไปดูแล้วสภาพหนีไม่ออกจริงๆเพราะว่า
หนีไม่ออกจริงๆนะ
ถ้า เอฟ ซี ติดตามช่องทางร้านเนี่ย จะรู้ว่าเราไม่ได้เอา Camry เข้ามานานมากๆแล้วนะคะ
นานมาก ใช่ครับคันนี้
คันนี้เป็นอีกหนึ่งคัน
ปีใหม่ไม่น้อย
ใช่
มือเดียวสีเดิมราคาดี
ราคาดีอืมค่ะ
ว้าวๆกันแบบนี้นะครับ
ใช
อ่ย่ารอช้านะ
ใช่
หลุดพลาดแล้วพลาดเลย
ใช่ค่ะ
นะพลาดแล้วพลาดเลยบอกเลยนะครับ คันนี้นะครับ ยังไง
สนใจทักมาเลย
ทักเข้ามาได้เลยนะครับ โทรเข้ามาได้เลย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้
ขอตัวไปก่อน
ขอตัวไปก่อนครับ
เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ